เพื่อนๆที่ชอบคลิป อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้ทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปจัดกระเป๋ากล้องนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ทำนานละ วันนี้ก็เหมือนว่าโอเค เป็นโอกาสอันดี เพราะว่าพรุ่งนี้ผมมีคิวไปช่วยเพื่อนไปถ่ายงานแต่ง ซึ่งเป็นงานเล็กๆ แขกไม่ถึงร้อยคนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสนุกสนุก ก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่าเออเนี่ยผมเนี่ยจัดกระเป๋าไปถ่ายงานแต่งเพื่อนประมาณนี้ เดี๋ยวนี้จัดอะไรยังไง เพราะว่าประกอบกับอายุที่มันเยอะขึ้นใช่ไหม มันก็ต้องพยายามที่จะ minimal ลง อ่า เพราะเราเล่นกล้องมานาน หรือคนที่เล่นกล้องมานานมันจะเริ่มรู้สไตล์แล้วว่าเออฉันใช้ประมาณนี้ไออารมณ์ประมาณนี้พอแล้วอะไรแบบนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนบ้าหอบฟางตอนเราหนุ่มๆใช่ไหมซึ่งอุปกรณ์จริงๆก็ถ้าคนติดตามมานานก็น่าจะพอทราบว่าผมมีอะไรบ้างนะ แต่ไม่เป็นไรเผื่อใครมาดูครั้งแรกก็จะได้ get แล้วก็จะโชว์ setup ว่าผมจัดยังไง อันนี้จะจัดกันแบบสดๆจริงๆเลยนะ ไม่ใช่มุกไม่ใช่อะไรเลยนะ ขั้นแรกเลยนะครับ เอาเป็นเรื่องของกระเป๋าก่อนอ่าเมื่อก่อนก็จะใช้ตัวหลักจะเป็น Lovi Pro Lovi Pro ตัวอะไร เอ ดับเบิลยู สองร้อยยี่สิบ อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะไอตัวสีส้มๆที่โชว์หลายทีแล้วนะครับผม แต่ปัจจุบันเนี่ย minimal ขึ้น เราต้องการความ low profile แล้วก็ ผมว่ากระเป๋าสะพายหลังหลังๆนี่ไม่ค่อยเข้ากับระบบของตัวเองเท่าไหร่ไม่ค่อยเข้ากับระบบของตัวเองเท่าไหร่ มันมันไม่เข้ากับ look ที่เราเอออาจจะอายุเยอะขึ้นด้วย แล้วก็เออมันไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวอะไรแบบนี้นะครับ พอถึงจุดนี้ผมเลือกที่ใช้ กระเป๋าแบบผู้หญิง <laughs> ผมขอเรียกกระเป๋าผู้หญิงไม่รู้จะเรียกว่าทรงอะไรอ่ะ มันจะเป็นทรงแบบที่สะพายข้างแล้วแบบผู้หญิงเขาจะยัดอะไรทุกอย่างลงไปในนี้ยัดยัดยัดกองพนทึกอะไรเงี้ยใบใหญ่ๆเคยเห็นใช่ไหม เออตอนแรกผมไม่ชอบเลยนะ ผมรู้สึกมันปวดไหล่ข้างหนึ่ง แต่พออันเนี้ยไปลุยเนี่ยไปลุยต่างประเทศมาแล้วไปลุยที่เวียดนามไปลุยมาไอ้เชี่ยแม่ง work แม่ง work ใบนี้นะครับ ข้อดีก็คือยังไม่บอกยี่ห้ออะไรนะ ข้อดีของมันเวลาตอนที่ผมหาคือหนึ่ง ทรงเนี้ยปกติแล้วเนี่ยไอ้ถ้าเป็นของผู้หญิงหรืออะไรที่มันมีขายเนี่ยเพื่อความสวยงามอ่ะแถวๆเนี้ยเขาจะจีบเขาจะจับจีบให้มันเล็กๆเลยซึ่งไม่ไม่เข้ากับระบบ ผมต้องการให้ตรงนี้มันใหญ่ๆเพื่อที่ว่าอะไรเวลาที่มันสะพายไหล่เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะได้กดทับแล้ว ช่วยทำให้เราไม่เจ็บไหล่ สอง ตอนเดินหาเลยนะ ไอหูโค้งตรงเนี้ยตรงเนี้ยต้องไม่ยาวเกินไป ถ้ามันยาวมากข้อเสียคือเวลาที่มันสะพายเนี่ยมันจะอยู่ต่ำ พอมันอยู่ต่ำแล้วเนี่ย ไหล่เราจะรับน้ำหนักเยอะผมต้องการใบที่เข้าไหล่ปุ๊บ เราสามารถที่จะช้อนจับด้านล่างหรือว่าหนีบช่วยประคองลดน้ำหนักได้ซึ่งมันลดได้จริงนะเว้ยแค่หนีบแค่นี้มันก็เหมือนกับทำให้เราเนี่ย เออไหล่ลดภาระไปได้มากนะครับผมแล้วก็ต้องแข็งแรงอะไรเงี้ยโอ้โหมันสเปคเนี้ยหายากหายากไปดูแบรนด์ชั้นนำดูนู่นดูนี่นะครับสุดท้ายได้ใบนี้มา ในราคาเท่าไหร่วะ น่ารักเลยอะไม่ไม่ไม่ถึงพันหรืออะไรเงี้ยถูกมากได้จาก ซี เอ็ด <laughs> ได้จาก ซี เอ็ด ซะงั้นเดินเข้าไปเออลอยๆเข้าไปเอ้าได้จาก ซี เอ็ด ตอนนี้ไม่รู้ยังมีขายอยู่นะเพราะซื้อมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมโอ้โหเข้าทางมากๆทนทานบึกบึนลุยมาแล้ว work สุดๆแล้วข้างในยังมี partition อะไรต่างๆมากมายนะครับที่สำคัญคือมันมีการบุพอสมควรมันบุเหมือนเป็นกระเป๋ากล้องเลยนะเนี่ยพูดจริงๆเนี่ยตรงก้นเนี่ยบุหนาอย่างนี้เลย บุหนาเลยนะครับด้านข้างก็บุมาเหมือนกันเพราะว่าตัวนี้เขาออกแบบมามีช่องสำหรับใส่โน้ตบุ๊กด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย เออ มันจะต้องบุมานิดนึงไม่ได้หนามากไม่ได้หนามากแล้วกระเป๋าเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเบา นะใบนี้ก็คือรีวิวให้ดูอย่างนั้นไม่รู้จะมีขายไหมนะซึ่งข้อดีอย่างหนึ่งของกระเป๋า ซี เอ็ด ใบนี้คือมัน low profile มากตรงที่ว่า มันไม่มียี่ห้อ ปั๊มมาเลยคือไม่มีคำว่า ซี เอ็ด ไม่มีอะไรเลยคือพูดกันตรงๆนะถ้ามันปั๊มคำว่า ซี เอ็ด หรืออะไรเงี้ย เออผมก็ไม่เอานะอืมก็บอกตรงว่าคงไม่เอานะครับผมแต่เนี้ยมันไม่มีอะไรเลย ก็ติดนี่นิดหนึ่งอ่าให้มันนิดนึงให้มันอารมณ์กระเป๋ากล้องนิดนึงเข็มกลัดเพน F อ่านิดนึงนิดนึงให้มันไว้ลายเล็กน้อยสีดำสวยงามนะครับผมเป็นการรำลึกของอ่าลูกรักที่จากไปนะโอเคนะกระเป๋าก็ใช้ใบนี้นะครับผม ทีนี้ด้วยความที่ protection ของมันอ่ะอ่าโอเคมัน protection มาประมาณหนึ่ง แต่มันไม่ไว้ใจอ่าเราก็จะต้องมี insert อีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่ง insert ตัวนี้อันนี้ผมได้มาจากญี่ปุ่นที่ทำคลิปตะลุยร้านกล้องญี่ปุ่นที่โตเกียวมานะครับ วันสุดท้ายได้มาพอดีถูกใจมากอันนี้ insert แบบนี้หาในบ้านเรายากมากเลยนะครับทรงที่มันย้วยๆหน่อยไม่ถึงก็เป็นทรงแข็งๆมากแต่บุมาดีแล้วด้านบนน่ะส่วนใหญ่ของเราถ้ามันไม่เป็นรูดก็เป็นซิปซึ่งมันไม่สะดวกอันนี้เป็นแบบแพ็คมันเป็นบ้านๆอ่ะมันเหมือนเป็นแบบ insert ที่เขาทำเองอันนี้ได้มาจากร้านกล้องที่ชื่อว่า Pop Eye นะลองกลับไปดูคลิปนั้นนะท้ายๆคลิปนะผมได้มาวันสุดท้ายนะครับโอ้ดีมากตัวนี้ใช้ตลอดใช้ตลอดโคตรคุ้มแล้วก็โอ้โหถ้ากลับไปก็จะซื้ออีกนะชอบมากๆเลยนะครับผมแบบนี้หาในเมืองไทยไม่ได้นิ่มมากเลยนะครับแล้วก็หนา หนามากเลยนะก็จะเป็น insert อีกชั้นที่ใช้นะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูของที่จะเอาใส่ใน insert นี้นะครับผมเพื่อจะยัดเข้าไปนี้ตรงๆเลยนะยัดเข้าไปตรงๆเดี๋ยวผมจะยัด insert เข้าไปก่อน ก็วางแปะเข้าไปแค่นี้อ่าวางแปะไอตัวนี้ค่อนข้างสูงใส่เงี้ยสบายแล้วเวลาเปิดหาอะไรก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ อ่ะประมาณนี้นะ body แน่นอนตอนนี้มีอยู่ body เดียวนะมีมีอยู่ body เดียวนะครับก็คือ eos rp แน่นอนละถ้าเป็นยุคที่ถ้าผมต้องรับงานแบบรับเงินจริงจังก็อย่างที่ผมบอกว่า body ที่มีการ์ดสล็อตเดียวเนี่ยผมไม่ ไม่ใช้แน่นอนนะครับแต่อันนี้เป็นงานเหมือนงานเล็กๆอ่ะเหมือนกับเราไป meeting เพื่อนมากกว่าไม่ได้มีอะไรไปกินข้าวเฉยๆเลยนะแล้วก็ไปถ่ายบรรยากาศกับเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับก็ RP ก็คิดว่าก็ได้อยู่ไม่คงคงไม่ถอย ห้า หก ช่วงนี้เพื่อมาถ่ายอย่างนี้คงไม่ถูกหลักเท่าไหร่นะครับผมเออมันก็ยังไม่คุ้มค่านะที่จะซื้อตอนนี้ก็เป็นกล้อง full frame ที่ผมคิดว่า work แล้วก็เป็นกล้อง full frame ที่เบาที่สุดในโลกนะเออหลายคนเข้าใจผิดว่า เอ เจ็ด ซี เบาที่สุดในโลกไม่ใช่นะ RP นี่ยังเป็นกล้องที่เบาที่สุดในโลกนะครับ Sony เอ เจ็ด ซี เป็นกล้อง full frame ที่เบาที่สุดในโลกที่มี แต่มีดอกจันนะกันสั่นอ่า เคมนิดหนึ่งเคมนิดหนึ่งว่า หลายคนเข้าใจผิดว่า เอ เจ็ด ซี เบาสุดไม่ใช่นะครับ ตัวนี้หนัก สี่ ขีดปลายๆนะครับ เอ เจ็ด ซี หนัก ห้า ขีดกว่าๆนะครับผม เอาละในนี้ใส่แบตเตอรี่ก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็การ์ดของผมเนี่ยผมเอาไปใบเดียวเลยนะครับ ซึ่งมันพอแล้วนะ เป็น SanDisk Extreme Pro หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ ตัวนี้ เป็น speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมกะไบต์ per sec ซึ่งโอ้โห ขนาดนี้นี่เกินพอเกินเรียกว่าประสิทธิภาพล้ำหน้ากล้องไปไกลนะ กล้องไม่สามารถที่จะมี Data อะไรใหญ่มากมายนะครับ ไฟล์มันไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย ไฟล์วิดีโอก็เรียกว่าเหลือๆนะครับ ผมการ์ดใบเดียวเนี่ยอยู่เลย ถ่ายได้สบายๆนะครับ setup กล้องนะ อันนี้เล่าให้ฟังนิดนึงสำหรับ setup กล้องของผมตอนนี้ ถ้าปกติก็จะใช้ถ้าถนัดสุดเลยจะเป็น เอ วี อืมถ้าถ้าตอนนี้หลังจากใช้มาก็คือกลับมาใช้ เอ วี นี่แหละ คิดว่า work เอฟ บี มันก็ work ดีนะ แต่ใช้ไปใช้มามันไม่คุ้นเท่าไหร่ รู้สึกไม่ค่อยเข้ามือนะครับ ก็ตั้งเป็นโหมด เอ วี นะครับ โดยที่ความแตกต่างสำคัญเลยนะครับของของผมในยุคนี้นะ ที่เนื่องจากผมไม่ได้ทำงานรับเงินถูกไหมผมไม่ถ่ายงานที่แบบเออเนี่ยกันเองกันเองอะไรประมาณเนี้ย ต้องบอกว่าผมไม่ได้ถ่าย RAW ละเออถ้างานโดยส่วนใหญ่เลยนะที่ไปถ่ายเนี้ยงานบวชงานเพื่ออะไรเงี้ยงานรับปริญญาเนี่ย JPEG เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นยุคที่ mirrorless อะเราวัดแสงได้ตรงเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอะคือเราไม่พลาดเรื่องการวัดแสงแน่นอนมันเป็น อี วี เอฟ อย่างเงี้ยเราเห็นผลลัพธ์ก่อนถ่ายนะครับหนึ่งเลยผมถ่าย JPEG สองก็คือว่า ประหยัดเวลาในการทำโทนพอสมควรเพราะว่าผมใช้ผลไม้ฟิล์มสไตล์ Canon <laughs> insert นิดนึงแต่จริงอันนี้จริงไม่ได้มุกเลยนะไม่ได้มามุกเพื่อนนั่นนะรายละเอียดอยู่ตรง description ลงไปเลยนะครับผมเอ่อจริงๆอันนี้เรื่องจริงคือผมทำเองแล้วก็ใช้เองแล้วก็รู้สึกว่า ไปลองมาหลายงานแล้วคนได้ภาพก็พึงพอใจโดยที่จบสดๆหลังกล้องเลยนะเราก็ประหยัดเวลาทำโทนอ่ะเพราะมันเป็นโทนเราปั้น picture style นี้มาเพื่อให้มันเข้ากับสไตล์ที่เราชอบอยู่แล้วนะครับผมมันประหยัดเวลาไปได้มากแล้วก็ประกอบกับถ้าเราต้องการมาทำเล็กๆน้อยๆนะครับไฟล์ JPEG ของ Canon เนี่ย ทำเล็กน้อยเนี่ยโอเคแล้วเราไม่ได้ดึงไฮไลท์มาแบบโคตรพ่อโคตรแม่หรือขุด shadow แบบโอ้โหจากดำมืดขึ้นมาสว่างขนาดนี้อันนั้นมันคงถ่าย RAW ใช่ไหมแต่งานทั่วไปเนี่ยอย่างมากคุณก็มาลดพวกอ่า texture ให้หน้าเนียนหน่อยๆอ่าดึงไฮไลท์เล็กๆกลับมา อะไรประมาณนี้เองนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมทำจากไฟล์ JPEG ผม happy ไม่ได้มีปัญหาคนได้ภาพก็โอเคละเพราะนั้นในยุคนี้ผมไม่จำเป็นผมไม่ถ่าย RAW เหนื่อยเหนื่อยพูดเลยว่าเหนื่อยมากๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นเซตกับกล้อง RP นะก็จะยัดเข้าไปใน insert แบบนี้เลย ยัดเข้าไปตรงๆนี้ ปึ๊บอ้อลืมบอกสาย สายตัวนี้ใช้มานานมากแล้วแต่ไม่เคยพูดถึงมันนะครับผมเป็นสายที่ดีมากๆแล้วยิ่งใช้ยิ่งนุ่มนะครับเป็นสายหนังแท้ที่ เอ่ออาจจะน่าจะน่าจะยังพอหาซื้อได้อยู่นะครับ ตัวนี้คือสายยี่ห้อ Matin M A T I N นะครับผม ตัวนี้เป็นซีรีส์ที่เป็นแบบบนๆหน่อย คือมันมีหลายเกรดนะไอ้ Matin เนี่ย เป็นชื่อว่า S H A M S H A M สะกดไงวะ เดี๋ยวหา มีชื่อรุ่นบัมอยู่ไหมเนี่ย เอ่ออ่านี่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 มันจะเป็นโลโก้รูปต้นไม้นะ E T S H A I M อ่า S H A M ผมอ่านโอ้โหหรือเปล่าไม่รู้นะ เป็นงานเกาหลีโหดีมาก นุ่มมาก นุ่มมากๆ แล้วก็ยิ่งใช้ยิ่งนุ่ม ลดน้ำหนักได้ดีมากนะครับ ตัวนี้ลุยมาแล้วทุกที่นะครับผมบอกเลยไปญี่ปุ่นไปอะไรทุกอย่างมาหมดแล้ว work work สุดๆนะครับ ตัวนี้ดีมากๆเลยนะ ยังไม่จบตัวนี้เราจะเห็นว่ามันหลวมๆนะครับ เราจะใส่เลนส์เข้าไปตัวนี้ตัวหนึ่งเลนส์ที่ผมเอาไปถ่ายงานนี้ผมเอาไปแค่สองตัวนะครับ เอาไปแค่สองตัวนะครับ ตัวที่จะใส่ไปด้วยคู่กันแน่นอนเป็นตัวหลักเลยก็คือ ยี่สิบสี่ ร้อยห้า เอฟ สี่ แอล นะครับผมตัวนี้เป็นเลนส์ อาร์ เอฟ นะครับผมเป็นเลนส์อเนกประสงค์ แล้วก็เรียกว่าพอแล้วอะสำหรับผมนะ คือพูดกันแบบไม่ไม่ปิดบังนะว่า บางแว็บก็อยากจะได้ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด ตัวของ อาร์ เอฟ นะครับผมมาแทนตัวนี้ แต่ว่าพอใช้ไปเราก็รู้สึกว่า happy มากๆ แล้วมันไม่ได้มีข้อติอะไรมากมายประกอบกับ ถ้าเราถ้าเป็นเมื่อก่อนอะเราอยากจะได้เลนส์ซูม สองจุดแปด ก็ สอง เรื่องแน่นอน เรื่องของ noise performance กับเรื่องของ depth of field นะครับผม เรื่องของ noise เนี่ยโหเดี๋ยวนี้ยุคนี้ไม่ค่อยห่วงว่ะ เอฟ สี่ ถ่ายมืดๆก็สบายๆ เออไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วอะตอนนี้เรื่อง noise แบบกับกล้อง full frame ยุคใหม่ๆนี่ลืมไปเลย เปิด Auto ไอ เอส โอ ยาวๆไปเลย ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับผม มันค่อนข้างจะพึงพอใจ สอง มันเป็นเลนส์ที่ถูก มันเป็นเลนส์ อาร์ เอฟ ที่คุ้มมาก คุณสามารถหาได้แถวๆ สองหมื่นอะแต่คุณภาพนี่โหแบบโคตรโคตรดีเลยนะ เออ มันก็แบบรู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ สาม ก็คือ เออ มันเบา มันมาเจ็ดขีดกว่า ไอตัวถ้าเป็น เจ็ดสิบ สองร้อย สองจุดแปด มันประมาณ เก้า ขีดกว่า ผมก็รู้สึกว่าใช้ใช้ไปก่อนแล้วกัน ใช้ไปก่อนแล้วกัน ถ้ามันมีงบจริงๆนะค่อยซื้อมาลองประมาณนั้น แต่ทุกวันนี้ก็ยัง happy อยู่แล้วเรื่อง depth เนี่ย บอกเลยว่าที่ หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตร เอฟ สี่ ผมทำรีวิวไว้แล้ว ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ เอ้ย มันทำละลายสวยนะ มันทำละลายสวยก็ตอนเป็นเลนส์ อี เอฟ มากๆเลยนะครับผม เออ ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย work มาก ถ้าเราไม่มีเวลาเปลี่ยนเลนส์ก็ซูมสุดถ่าย เอฟ สี่ เนี่ย เอ้ยคิดว่าไม่ได้มีปัญหา ซึ่งหลังจากที่ผมใช้ Micro Four Thirds มานานเนี่ย มันเท่ากับเลนส์ เอฟ สอง บน Micro Four Thirds เลยนะ Depth of Field เนี่ย ซึ่งโห ถ้าเป็น Micro Four Thirds เนี่ย เลนส์ เอฟ สอง เนี่ย ก็ถือว่าโอเคละลายแล้ว เราก็ชินแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ได้แบบบริโภค depth ดุเดือดเหมือนเมื่อก่อนนะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าอันนี้ work ถ้าใส่ไปตรงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นรอยเป็นขูดนะ เพราะนั้นผมจะต้องมีอันเนี้ยคนไม่ใช้หรอก ไม่ไม่มีใครใช้ ผมเชื่อว่าน้อยคนมากที่จะใช้ก็คือไอตัว pouch ที่แถมมากับเลนส์ L ทุกตัวของ Canon นะเมื่อก่อนผมก็ไม่ใช้พูดตรงๆ แต่ตอนนี้พอมาใช้ insert แบบนี้ดีมาก เพราะ insert พวกนี้มันไม่มี partition นะครับ ถ้าเกิดยัดของสองอย่างเข้าไปด้วยกันมันจะเป็นรอย ง่ายๆเลย ผมก็ใช้ตัวนี้แหละ ใช้เพาโง่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้มันจะบุด้านล่างนิดนึงอยู่แล้ว อาจจะเห็นว่าแต่ละชั้นนะมันบุไม่เยอะนะ ตัวนี้มีบุหน่อย ตัวนี้มีบุนิด กระเป๋าตัวนี้มีบุอีกหน่อย แต่พอมันซ้อนกันทั้งหมดไปเนี่ย เออผมว่าเรื่อง protection ไม่มีปัญหา เอาไปลุยต่างประเทศมาแล้วก็ไม่ได้เคยมีปัญหาแบบ เออเสียหายอะไรเงี้ยทั้งที่แบบกระทบกระแทกขึ้นรถทัวร์นู่นนี่นั่นโอเคไม่ไม่สบายสบายนะครับก็ยัดยัดไปเลย ยัดเข้าไปเลยตรงๆนี้เลยนะ ให้มันฟิตฟิตหน่อยฟิตฟิตหน่อยดีกว่ามันจะได้ไม่ดิ้นมากนะครับอ่าประมาณนี้พอดีพอดี ชอบมากเลยเพาเนี้ยมีหูหิ้วด้วยนะตัวนี้นะครับจากร้านป๊อปอาย เป็นเมืองชื่ออะไรวะใกล้ๆโตเกียวลองย้อนกลับไปดูนั่งรถไฟไปแป๊บหนึ่งนะครับเอาล่ะแค่นี้เราก็จะได้ชุดหนึ่ง body หนึ่งเลนส์เราจะไม่ mount เลนส์กับ body ไปนะอันตรายนะครับผมยิ่งไม่ใช่เป็นเคสที่เป็น hard case เนี่ย พอมัน mount กับ body แล้วยัดไปตรงๆมันอาจจะถ้าจังหวะไม่ดีมันอาจจะมันมีเคยมีเคสที่มันเปาะอย่างนี้ได้เลยนะครับผม ยัดเข้าไปตรงๆ ปึ๊บอ่าเดี๋ยวนี้ถนัดก็คือยัดเข้าไปเลยนะเอาละเสร็จไปหนึ่งเลนส์ตัวที่สองนะครับ เอ่อจริงๆตอนนี้ที่ตัวผมมีเลนส์สามตัวก็คือมีตัวนี้ มีห้าสิบ เอส ที เอ็ม แล้วก็มีตัวนี้ครับ rf เจ็ดสิบสองร้อย เอฟ สองจุดแปด ที่ทำรีวิวไว้แล้วนะ จริงๆอ่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะขนไม่หมดแน่นอนแค่สามตัวเองถือว่าไม่ขนามือแต่เดี๋ยวนี้พออายุเยอะเราก็รู้แล้วว่าเราจะไปถ่ายอะไรเนี่ย สองตัวก็พอแล้วสองตัวก็พอแล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่สนุกไม่สนุกมัน มันเหลือๆแล้วล่ะแล้วหลังจากที่ได้ลอง test ตัวเนี้ย เอาอยู่เอาอยู่ละลายสวยอย่างเลนส์ fix เลยนะครับ ทีนี้ จริงๆถ้าเป็นเมื่อก่อนจะเป็นเพาคาดเอวเหมือนพวกช่างภาพเพาคาดเอวมี belt อันนึงแล้วก็เป็นซอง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 นะครับผมปัจจุบัน เราไปไม่ได้ไปทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะเราเป็นเป็นกึ่งแขกกึ่งทำงานอ่าเพราะฉะนั้นผมจะใช้กระเป๋าคาดเอว ตัวนี้ที่รีวิวไปแล้วนะมันชื่อ InCase อะไร something อ่ะลองย้อนกลับไปดูนะจำไม่ได้ละซื้อมานานแล้วนะครับผมกระเป๋าคาดเอว InCase อันนี้ผมเห็นนะเดี๋ยวนี้ยังมีขายที่ช็อป InCase ผมไปเดินที่เซ็นทรัลเวิลด์เดี๋ยวนี้มันมีช่วงหนึ่งที่ขาดแต่ตอนนี้มีละมีวางแต่มันเหมือนเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะแต่ว่ามันทรงนี้อันเดิมเลยนะครับเปลี่ยนดีไซน์เล็กๆน้อยๆนะครับผมตัวนี้ดีมากบุดีมากปกติชีวิตประจำวันกระเป๋าตัวนี้ผมไว้พก Nintendo Switch <laughs> ไว้พก Nintendo Switch ไปไหนมาไหนนะครับผมแต่ว่าพอถึงบทงานตัวนี้ก็คือเป็น เรียกว่าเป็นม้าศึกที่ดีสำหรับเรานะครับผม บุดีแล้วก็โอ้สบายเป็นอะไรที่สบายมาก ความน่ามหัศจรรย์นะครับเนี่ยดูไม่ใหญ่ดูไม่ใหญ่เลยนะสำหรับคาดเอวนะครับ ผมสามารถที่จะเอา อาร์ เอฟ นี่ไม่ได้ขิงนะไม่ได้ขิงนะแต่มันเล็กจริงๆ เจ็ดสิบ สองร้อย สองจุดแปด ติดฮูดนะครับยัดเข้าไปได้ แบบนี้เลยแบบนี้เลย <laughs> พอดีเบ๊ะเลยนะครับผมแล้วก็รูดซิป เวลาที่อยู่ในงานแล้วเราอยากจะเปลี่ยนเลนส์ก็อาจจะช้านิดนึงมันอาจจะไม่เร็วเท่าเขาแต่ว่าเออเราไม่ได้เป็นช่างภาพอาชีพแล้วอะเออมันก็ สบายๆรอหน่อยบอกรอนิดนึงเขาก็เข้าใจแล้วนะพอแล้วตัวนี้สามารถใส่ตัวนี้ยิ่งใส่สลับเลนส์เอา ยี่สิบสี่ ร้อยห้า เอฟ สี่ มาใส่ก็เรียกว่าจิบๆนะครับตัวนี้ก็คาดเอวกันไป จบเลยเป็นไงเดี๋ยวเชื่อไหมขาวอวบนะเว้ย ขาวอวบใส่กระเป๋าคาดเอวได้นะเว้ยติดฮูดด้วยนะไม่ต้องเอาฮูดออกนะไงขิงไหมขิงไหม อ่าวิธีเอาไปของผมก็คือยัดเข้าไปตรงๆนะยัดเข้าไปดื้อๆเลยนะไม่ได้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเราใช้สไตล์พอแก่แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก แทงเข้าไปตรงๆแบบนี้เลย เอาละ อ่ะต้องเอาตูดลงดิอันนี้มันหัวใช่ไหมเอาเอาตูดลงนะอันนี้มันฮูด โอเค ทีนี้อุปกรณ์อันต่อไปที่เราจะพลาดไม่ได้นะครับผม แบตสำรองและ ที่ชาร์จแบต ในโลกนี้นะครับวันนี้ผมพูดแบบนี้เลยนะ สิ่งที่ไม่น่าไว้วางใจที่สุด เอาแบบรองจากนักการเมืองเลยก็ได้นะคือแบตของ eos rp <laughs> โอ้โห แบตของ eos rp เนี่ย ไม่น่าไว้ใจมันพร้อมจะหักหลังคุณทุกเมื่อมันพร้อมจะ มันพร้อมจะหมดก็หมดได้เรื่อยๆง่ายๆเลยนะมันเคยมีคอมเมนต์ว่าผมนะผมเคยตำหนิแบตไอ้นี่หลายครั้งว่า RP แบตไม่ดีคอมเมนต์มาว่าแบบ ไอเวอร์อะไรเงี้ยนะประมาณแบบแบตเขามีไว้ให้เปลี่ยนแค่นี้ทำไมบ่นทำไม อยากจะบอกมึงมาลองใช้มึงมาลองใช้บางทีเนี่ยบางสถานการณ์เนี่ยเราไม่ได้เผลอไม่ได้ปิดนะเปิดทิ้งไว้เนี่ยเราถ่ายถ่ายแล้วเราไม่ได้เปิดปิดผมอยู่ฝั่งซ้ายไม่ได้ถนัดมากใช่ไหมผมเปิดปิดของ RP อ่ะ บางทีถ่ายไม่ถึงสองร้อยรูปนะเว้ยแบตก้อนหนึ่งแป๊บเดียวหมดเลยนะ โคตรไม่น่าไว้วางใจผมว่าถ้าเป็นทำอาชีพจริงเนี่ยมีสี่ก้อนยังไม่เสียวสันหลังเลยนะแต่ผมมีสองก้อนอ่ะไอ้ก็ขี้เกียจซื้อเพิ่มแล้วเพราะมันมันไม่ไหวว่ะไม่ไม่ชอบเลยก็พกที่ชาร์จไปด้วยเออก็คือสลับกันนั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงไม่เอา grip ไปนะเพราะว่าถ้า grip มันใส่ก้อนเดียวนี่หมดยิ่งเร็วกว่าอีกนะถ้าเราใส่ grip ติด RP แล้วใส่แบตเข้าไปแค่ก้อนเดียวเนี่ยเกิดปัญหาแน่นอนนะครับเพราะนั้นผมก็ไม่ใช้ grip ไม่ใช้ grip แล้วก็เนี่ยใส่ทีละก้อนแล้วก็วนชาร์จเอาวนชาร์จเอานะก็เอาที่ชาร์จไปด้วยมันก็จะมี partition อยู่นะในกระเป๋าพวกนี้ก็ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปที่เยอะแยะมากมาย ยัดยัดเข้าไป เอาละ อ่ะเรียบร้อยจริงๆแบบนี้ควรเออจริงๆก้อนนี้ควรจะไว้ตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมใส่ไว้ข้างหน้านี้แล้วกัน เวลามันหมดจะได้ไม่ต้องมานั่งงมกระเป๋าเปลี่ยนได้ทันท่วงที เอาละ ทีนี้อันต่อไปที่เราจะพกไปแน่นอน power bank อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไว้ชาร์จมือถือนะครับผม อ่า power bank ที่ติดตลอด power bank นี่เหมือนพระเครื่องไม่ใช้ก็ต้องพกไปนะ คือ Anker ซึ่งของผมเป็น Nintendo Switch Edition อ่าจริงๆมันก็ ชาร์จ Switch มันก็ไม่ต้องใช้อันนี้ก็ได้แต่แต่ชอบมันสวยดีนะครับผม Anker อันนี้ประมาณกี่มิลลิแอมหมื่นไหมหมื่นสองอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็เป็น พี ดี ชาร์จด้วยนะเป็น พี ดี ชาร์จด้วยนะครับผมชาร์จได้รวดเร็วแล้วก็จะมีสายอะไรอยู่เนี้ยเล็กๆน้อยๆสำหรับชาร์จ iPhone นะครับผม พกไปด้วยโยนเข้าไปเลย โยนเข้าไปเลย เอาละอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าจำเป็นมากสำหรับการถ่ายงาน ก็คือไฟ ก็คือไฟนะครับเพื่อฉุกเฉินเพราะว่ามันเราไม่รู้เหมือนกันเราไม่ได้เห็นหน้างานว่าเราอาจจะมีคิวเพราะมันทำงานกลางคืนอะไรเงี้ยอาจจะมีคิวที่ต้อง เปิดไฟด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย นิดหนึ่งพกไว้ไม่เสียหลาย ไฟฉุกเฉิน <laughs> ที่เคยรีวิวไปแล้วเออสำหรับใครที่พลาดแต่ผมรีวิวในไลฟ์นะมันเป็นไฟฉุกเฉินที่เป็น แอล อี ดี สอง node แบบเนี้ยสอง node ยาวๆแบบเนี้ย เออ work มาก <laughs> work มากมันถูกมากแค่ไม่กี่ร้อยบาทแค่ไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสว่างด้วยสว่างด้วย มันข้อเสียคือมันไม่สามารถที่จะปรับ temp กับไม่สามารถที่จะปรับ ความแรงได้นะครับซึ่งความแรงตัวนี้ไม่มีปัญหาใช้การให้เพื่อนๆช่วยถือเดินเข้าเดินออกเนี่ยก็สามารถที่จะปรับ ความแรงได้ตามต้องการแล้วล่ะแล้วมันก็ไม่ได้แรงเวอร์อะไรมากมายอยู่แล้วนะครับ เรื่องของ temp ตัวนี้มันจะค่อนข้างออกขาวๆอมติดเขียวๆนิดนึงนิดนึงนะครับต้องบอกว่าเรื่อง ซี อาร์ ไอ แน่นอนอ่ะ มันไม่ใช่เป็นจุดประสงค์สำหรับมาถ่ายรูปจริงๆนะครับผมแต่ว่าจากการที่ลองไปใช้เนี่ยถ้าเราไม่ได้เอามาถึงก็เป็น main light แบบจ่อตัวแบบนี้เลยนะคือให้คนถือก็อาจจะ ไกลนิดนึงแล้วให้มันเบนๆกับ ambient ให้กลมๆเนี่ยเออออกมาโอเคไม่ได้มีปัญหาดูแล้วไม่รู้เรื่องปนกับไฟอุ่นไฟอะไรเงี้ยไฟทางสเตนออกมาแล้วยังโอเคอยู่ช่วยเปิดรายละเอียดช่วยอะไรอย่างนี้ได้ดีนะครับน่าจะช่วยชีวิตได้ดีกว่าไม่มีอะไรเลยเพราะว่า งานเล็กๆบางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้มีดอกฟงดอกไฟนะครับพกไปไม่ได้มีปัญหาอะไรก็โยนเข้าไปเลยข้อดีของมันคือมันทนทานอยู่แล้วมันออกแบบมาไฟฉุกเฉินน่ะตกไม่พังอะไรแบบนี้นะครับชาร์จแบตให้เต็มแล้วก็โยนเข้าไปเลยกระเป๋าเนี่ยครับแทบจะแตก แต่สบายๆนะครับของสุดท้ายที่พกไปพลาดไม่ได้โอ้ยังไม่สุดท้ายไม่สุดท้ายคือตัวนี้ Fuji Share เอส พี สาม Instax นะครับผมเป็นปรินเตอร์คู่ใจที่ใช้ตลอดเวลาชอบมากเลยทุกวันนี้ปริ้นเต็มบ้านเลยติดเต็มข้างฝาเลยนะครับผมปริ้นออกมาบ้างผมถือว่าต้องปริ้นออกมาบ้างแน่นอนผมอาจจะมี backup รูปไว้นู่นนี่นั่นอ่ะแต่แบบเออปริ้นออกมาดีกว่าอ่าอย่างน้อยแล้วก็มีเก็บไว้เป็นแต่ละช่วงชีวิตของเรานะครับผม ติดไปอันนี้ work ผม เวลาที่ไปเยี่ยมลูกเพื่อนคลอดใหม่ไปเจอเพื่อนไม่ได้เจอนานๆไปหาคนนู้นคนนี้ ติดตลอดอันนี้เป็นทีเด็ดเลยนะผมบอกเลยนะมันสร้างความประทับใจได้อย่างน่าเหลือเชื่อบางทีเราไปถ่ายถ่ายรูปเขาเนี่ยเขาก็ happy เนี่ยเราก็แอบแอบโอนเข้ามือถือแอบปริ้นไม่ให้เขาเห็น พอจะลากันหรืออะไรเราก็มีรูปให้เขาสัก รูปสองรูปโอ้โหดีใจมากแบบทุกคนเนี่ยร้อยลังร้อยเลยนะเขาจะตกใจเขาไม่คาดคิดว่าเฮ้ย อะไรวะเนี่ยการปริ้นรูปเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องไกลตัวนะสำหรับคนปัจจุบันบางทีก็ได้รูปมาก็ขี้เกียจปริ้นกันนะก็ดูดูปุ๊บก็เก็บในมือถือจบแต่ว่าพอมันเป็นสิ่งที่จับต้องได้ในวันนี้มันเป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากต้องบอกแบบนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยผมก็กะว่าจะเป็นมินิเซอร์ไพรส์เล็กๆแหละถ่ายจนจบปุ๊บก็แอบปริ้นให้เขาสัก สองสาม ใบ ยื่นให้เขาก่อนลากัน ก็จะสร้างความรู้สึกที่ดี ให้กันได้นะครับผมอันนี้ work มากๆ อันนี้แนะนำเลยนะมันไม่ได้แพงเลยนี่ถูกจะแต่หานะ หาใน Shopee นะครับ มาโละเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ติดเอาไปด้วยนะครับ โยนเข้าไปเลย สุดท้ายท้ายสุดก็คือ iPad นะครับ อ่ะอันนี้ต้องพกไปด้วยนะครับ เพราะว่าพอ อาจจะด้วยเดี๋ยวนี้มันก็ต้องทันท่วงทีนิดนึง คือถ่ายไปเนี่ยบางทีก็ เพื่อนเจ้าสาวนู่นนี่เขาอยากได้รูปแล้วก็อาจจะต้องทยอยส่งเข้ากรุ๊ปลงกรุ๊ปไลน์เนี่ย ก็ ประกอบกับการ์ดมันมีอันเดียวด้วย เพราะนั้นเราถ่ายไปแล้วก็ถอด เอส ดี card มา มันจะมีตัวโอนนะเออลืมบอกว่าผมจะต้องพกตัวโอนไปตลอดเวลา เป็น เอส ดี card to Lightning อันนี้บอกหลายทีแล้วว่าจำเป็นมากๆสำหรับคนใช้ iPhone iPad อะไรแบบนี้นะครับ ถ่ายรูป เเชื่อม Wi-Fi น่าหงุดหงิด กินแบตแล้วก็ช้านะครับ อันนี้แป๊บเดียวเร็วกว่า Wi-Fi เป็น สิบ สิบ เท่านะครับผมพกไปอยู่แล้วนะ โอนเข้า iPad เลยแล้วทยอยส่งทางโซเชียลโซเชียลกันไปนะครับ ข้อดีอย่างที่บอกว่าเราจบหลังกล้อง เดี๋ยวนี้ผมจบหลังกล้องประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ บอกเลยว่าเข้า Lightroom น้อยมากนะครับ รูปทั่วไปเข้า Lightroom น้อยมาก ก็เรียกว่าส่งตรงไปเลย ส่งตรงไปเลยนะครับผม Work iPad ต้องติดไปซึ่งมันจะมี partition อยู่แล้ว เอาละแน่นนิดนึงนะ กระเป๋าต้องแน่นนิดนึง แต่ว่าแข็งแรงทนทาน แข็งแรงทนทานนะครับ สามารถ แต่เนี้ยยัดมากเกินไปปะเนี่ย อืม มันต้องยัดเข้าไปนิดนึง อ่ะ ซึ่งอาจจะดูว่า เฮ้ย มึงยัดเกินความเป็นจริงเปล่า แต่พอถึงพรุ่งนี้ อันนี้ผมจัดไว้อย่างนี้เฉยๆ พอถึงพรุ่งนี้ผมก็จะเอาไอ้ตัวกระเป๋าคาดเอวที่ใส่ เจ็ดสิบสองร้อย ออก มาคาดเอวไว้เลย คาดเอวไว้เลยนะครับ ตัวนี้มันก็จะหลวมๆพอดีพอดีนะ เอาละนี่ก็คือกระเป๋าตัวนี้ ตัวนี้นะครับ อ่า ยี่ห้ออะไรมันไม่มียี่ห้อเลย ซี เอ็ด <laughs> work มากๆ ก็ถือว่าเป็นคลิปจากกระเป๋าประมาณนี้นะ ในปี สองพันยี่สิบ เวลาที่ผมจะไปถ่ายงานที่จริงจังนิดนึง อะไรแบบนี้ งานบวช งานแต่งงาน งานอะไรแบบนี้ ที่คนรู้จักกันน่ะ ก็จะเป็น setup ประมาณนี้นะครับผม เอาละ วันนี้ไปแค่นี้นะครับ อ้อ ตอนนี้ครบ ห้าหมื่น sub แล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวฝากไว้วันจันทร์แล้วกันนะ วันจันทร์ อันนี้ส่วนตัวเฉพาะนิดนึงนะ วันจันทร์หรือไม่ก็วันอังคารเนี่ยไม่เกินวันจันทร์วันอังคารเนี่ย เดี๋ยวจะไลฟ์แจกของกันฉลอง ห้าหมื่น sub ตามที่สัญญาไว้ เอาละวันนี้ไปแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมได้จัดทำชุด Preset Lightroom คุณภาพสูงนะครับผมคุณสามารถเอาไปใช้งานระดับมืออาชีพได้เลย สามารถแก้ต่อได้ง่ายเพราะมันไม่ยุ่งกับค่า white balance ใดๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะพยายามอัปเดตให้เรื่อยๆนะ และใครที่ใช้กล้อง Canon นะครับ ผมได้จัดทำ Canon Picture Style แบบ film look นะครับผม คุณสามารถนำมาไปยัดใส่กล้อง Canon ของคุณผ่าน อี โอ เอส Utility นะครับทำให้คุณถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอออกมาเป็นโทนฟิล์มสวยๆ แบบจบหลังกล้องได้เลยนะ ในชุดจะมี film look ทั้งหมด แปด ตัวรวมถึง Classic Chrome ที่เป็นไฮไลท์ถ่าย portrait ได้สวยงามละมุนแบบจบหลังกล้องเลยนะครับ ผมแก้แล้วแก้อีก test ในทุกหลายสภาพแสงเพื่อให้มั่นใจได้ว่า Skin tone อะไรต่างๆ ยังดูดีอยู่ รายละเอียดต่างๆ อยู่ตรง description ใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปดูได้เลยนะ ซึ่งผมไม่ตั้งราคาขายอะไรแบบนี้ละกัน เอาเป็นระบบ donation ง่ายดีนะครับ ใครหยิบไปใช้แล้วรู้สึกมีประโยชน์กับคุณและชอบถูกใจนะครับ ค่อยให้ก็ได้นะครับ ตามกำลังศรัทธาเลย ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกท่านที่จะเข้ามาอุดหนุน แล้วก็ช่วยให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ไปได้อย่างมั่นคงนะครับ ขอบพระคุณมากครับ